เบิ่งพี่น้อง กลีบกุหลาบ เต่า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 ฝรั่งเห็นเต่าฝรั่งบ่คุณ ดูดู ไฮโซขนาดใดบ้านข่อย ขนาดสนามหญ้าดังโรยด้วยกลิ่นกุหลาบกลีบกุหลาบเด้เอามาแล้วอีหน่อยๆ มามามายันไว้ ปึ๊บต่อยเลยมึง <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ปืน เห็นบ่พี่น้อง กลีบกุหลาบ ดูงามบ่ โอ้ย นี่เลยค่ะเจ้าตัว หอมก็หอมเด้งามก็งามนี่ดอกตุ่มๆเขา จักกระดอกกุหลาบอีหยังหากแต่ว่าเหมือนกุหลาบพันปีเนาะ เนี่ยเขาจะมีหนามๆต้นเขากี่ให้กี่ให้ดอกแต่ว่า ดอกดกมากแต่ละปีเนาะค่ะเนาะ อันนี้ เจ้าของมัวแต่ขายของบ่ได้มาชื่นมาชมเขาล่วงเบิดละ อ้าวอันนี้ก็ได้เที่ยวมาต่ำแต่ตีนคน มาหาแต่คนอยู่ไว้อยู่ไว้ สวยสวย สวยพร้อมหอมพร้อมนี่พี่น้องดอกใหญ่พร้อม ดอกใหญ่ บ่ได้ดูแลอย่างเขาเด้เขาอันนี้ของเขาเอง เขามาของเขาเองทุกปีนี่ดอกกำลัง แรกแย้ม อันนี้ก็แรกแย้มนี่แรกแย้ม นี่ก็แรกแย้ม อันนี้รุ่นป้าแล้วนี่ รุ่นป้าบ้านนอกแล้วนี่ เริ่มโรยราแล้ว <laughs> อันนี้กำลังงาม ไม่รู้ดอกกุหลาบอะไรได้พี่น้องแต่ว่ามันเป็นต้น แม่เสียงยัง เสียงอีนั่นส้นต้นใหม่ เต่าฝรั่งเต่าฝรั่งนี่เขากำลังตุ่มๆนี่กำลังตุ่มๆมีหลายรุ่น สวยๆพี่น้อง งามงาม อยากให้ชมจะอยากให้ชม สวยๆหอมพร้อมเนี่ย ผึ่งมาตอมห้วยห้วยห้วยอยู่ เออ ต่ำคนอันนี้ก็ได้ ลักษณะจิมาต่ำคนได้แม็กอันนี้ ไปไกลๆคนได้ติ ให้ดูอีกรอบจ้ะงามงามงาม สวยสวยสวย นี่ก็แรกแย้มจ้ะแรกแย้ม งามบ่ ใกล้ๆดอกไม้ก็งามงามดอกพี่น้องหักแต่ว่าคนมัวแต่ขายของ พูนของเพื่อนบ้านพุ่นกระดกพุ่น ดกของป้ามีต้นเดียว แต่ว่าก็งากิ่งเลยต้นเดียวก็ได้ หลายคือกัน ต้นเขาอันขี้ห้ายขี้ห้ายได้พี่น้อง ขี้ห้ายแต่ว่าดอกออกมาเนี่ยงามสุปี อันนี้เป็นดอกสีม่วง แต่ว่าปีนี้กระแดงกระแดงว่าได้ดูแลนะจ๊ะเนาะว่าได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง อันพูนกระดอกอัน โบตันร่วงเบิดแล้วโบตันสำหรับดอกอันนี้สีม่วงนะจ๊ะเนาะเป็นช่อคือหางกระรอกนะจ๊ะเนาะงามงาม ถ้ามันเกิดพร้อมกันแต่ว่าอันนี้เปิ้นอัน เริ่มจะร่วงโรยแล้วนี่บ่ได้มาชมเพิ่นตอนเพิ่นบานพร้อมกันนะจ๊ะเนาะ ต้นซิรีน เอิ้นนะจ๊ะเนาะสีม่วงสีม่วงงามจ้ะเบิ่งแมงผู้ มันบินตอม อันนั่นเบิดร่วงโรยเบิดแล้ว ส่วนอันนี้สีขาวคือดอกมะลินะจ๊ะเนาะ นี่งามเสียงเพื่อนบ้าน นี่งามดอกอันนี้คือดอกมะลิ นี่จ้ะขาวหอมนะมันนี่ แต่ว่าหอมหอมหอมคือดอกแก้วบ้านเฮา เนาะ เพิ่งมาจากทำงาน ก็เลยเห็นอัน ดอกไม้ก็เลยแวะทายเอาผู้ใดนั่นมายืนคอย อะไรเธอ ซิมอน ซิมอน งอนอย่างเนาะบัดนี้เนาะ มาพี่เบิ้ง เอ๊ะบอกไงเธอวะโอ้เบ็ดขี้ข้าน อันนี้โอ้ยเบ็ดขี้ข้านนอนเบิดมือติพอเบ็ดขี้ข้าน มานี่บอกให้มานี่เออ ไปไหนนะ มา โอ้ยหาวนอนใจ ขี้ข้านหลวงเอ้ย เฮ็ดอย่างแน่มือนี่ ฮะ แมวหมุนโชว์นะคะ รายการแมวโชว์ค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งดอกไม้เลยได้มาเบิ่งแมวต่อ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ